เอาละครับกลับมาชมกันต่อสนามที่1ครับ แล้วทีนี้ออกมาที่เพื่อนนายบอลว่ายังไง แล้วเข้ามาที่ แดนกลาง แล้วเปลี่ยนออกมาที่กลับขวาแล้วครับ แล้วโยกเข้ามาที่ผู้เล่นหมายเลข8ว่ายังไงแม่จับบอลแรกไม่ดีเท่าไรแล้วแม่ยังตีผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์ยังเบียดยังบังเลย ต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนแล้วครับบอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข9ของไฟเดย์ไนท์แล้วครับแล้วไหลยาวๆออกมาที่กลับขวาว่ายังไงแล้วโยกมาแม่เข้ามือผู้รักษาประตู
เอาละครับเป็นบอลทุ่มครับ ก็ลูกฟุตบอลครับตัวเล็กครับ นี่แหละครับขอบคุณมากครับที่ช่วยเก็บลูกฟุตบอลครับ
แล้วตัวนี้ก็มาชมกันต่อว่ายังไงทันหรือเปล่าลูกนี้ยังได้อยู่แล้วตัวนี้ว่ายังไงแม่เคลียร์มาไม่ดีเท่าไรแล้วตัวนี้ออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข9ของไฟเดย์ไนท์กระชากมาแล้วตัวนี้แล้วออกมา โยกมาแม่แล้วยังได้อยู่แล้วรีร้องแล้วครับแม่ลูกนี้ทันหรือเปล่ายังได้อีกครั้งห่างกันมาก็ยังตีผู้เล่นของเพื่อนในบอลแล้วตัวนี้ ว่ายังไงแล้วครับเพื่อนในบอลไหลออกมายาวๆที่ผู้เล่นหมายเลข38แล้วก็ ฟาวล์
เอาละครับขยับเกมขึ้นมาอยู่ทางด้านมาแล้วบางทีโอ้โหแล้วก็หลุดออกข้างไปเสียแล้ว
กลับมาชมกันต่อแล้วครับเป็นอย่างเป็นบอลของเพื่อนในบอลแล้วครับแม่ อยู่ที่เซนเตอร์ตัวเก่าของทีมแล้วครับแล้วตรงนี้ออกมาที่กลับซ้ายครั้ง ยังขึ้นเกมไม่ได้แล้วครับคือมาที่ผู้รักษาประตู แล้วตรงนี้ว่ายังไงล็อกมาได้แล้วครับลงมาหนึ่งแล้วตรงนี้ลงมาสองแล้วตรงนี้ไหลออกมาทางกลับขวาทันหรือเปล่าไม่ยังติดผู้เล่นของฝ่ายดีไหนแล้วตรงนี้แม่จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็ฟาวล์เสียแล้วครับ
เอาละครับมาชมกันต่อครับแม่ย้อนหลังมาให้ทางด้านนี้แหละครับคุณนุรดาให้มาทางด้านผู้รักษาประตูของบอลให้มาทางด้านสุบลักเช็ดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านทางด้านนี้ผู้เล่นหมายเลข10ยังไงแม่ไหลมาลูกนี้ไปทางกลับซ้ายแม่ยังไม่มีตัวเติมสวนกลับทันทีของทางด้านคุณนุรดาหวังว่าจะตีเสมอให้ได้ยังไงยัดเข้ามาแดนกลางแม่สวนกลับไปเลยยังไงยัดเข้ามายังไงพลิกสับขวาแล้วก็ ยังอยู่
แล้วตรงนี้แม่ทุ่มมาของไฟเดย์ไนท์เป็นยังไงแต่วันนี้แล้วลองลูกนี้แม่ ยัง ไม่ตรงกรอบแล้วครับบอลข้ามคานออกไป
เอาละครับขยับเกมขึ้นมายังอยู่ทางด้านนี้แหละครับวัยรุ่นเกินร้อยให้มาทางด้าน98แม่ผ่านหนึ่งไหลมาไปกับซ้ายซ้ายแม่จี้เข้ามาอาศัยความเร็วยังไงผ่านได้หรือไม่แม่ผ่านหนึ่งยังไงแล้วก็ต้องสกัดออกไปเสียแล้ว
แล้วตอนนี้เพื่อนนายบอลจะสวนกลับลูกนี้เป็นยังไงยังไหลออกมาแล้วล็อกเข้ามา ลงแล้วเรียบร้อ
เอาละครับไปชมกันต่อครับแม่ตัวเริ่มตีเกมเอ้าหลุดแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้ววะเอาแล้วเว้ยเอาแล้วจ้ายังไงแม่บิดเข้าขวายัดขวาแล้วก็ยังอยู่
ไม่ยังติดเซฟผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูนี้บินเลยครับแม่ เอาละครับเป็นลูกคอร์เนอร์คิกต่อเนื่องครับแม่หวังว่าจะตีเสมอไม่ได้ยัดเข้ามาลูกนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่อะ
และตอนนี้ยังเป็นบอลของไฟในมันยังไงแม่มาที่แดนกลางแล้วตอนนี้ไหลออกมาที่เซนเตอร์ แล้วมองหาเพื่อนแล้วโยกยาวๆมาแม่ก็ยังตีผู้เล่นของเพื่อนนายบอล
ตอนนี้ของทางด้านนี่นะครับคุณอุราก็ต้องเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วครับนี่แหละครับยังมีเวลาได้ตีเสมออยู่ครับแม่
แล้วตรงนั้นนี้มันยังไงแม่ไฟเดไนเคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่แล้วโดนแย่งมาได้แล้วตรงไหนล้มลงไปแม่แล้วตรงนี้ยังได้อยู่แล้วก็เพื่อนนายบอลแล้วได้ลองแล้วแม่
เอาละครับสวนกับทันทีมาทางด้านจนลักนี่ยังไงลักเอาจะตามไม่ได้หรือไม่เอาละเว้ยเอาละทางด้านกับขวาแม่เร็วจีความเร็วจียังไงยังไงจะผ่านจะดังลักไปได้หรือไม่แม่1,000 1,200 1,300 1,400ยังไงไหลมาลูกนี้ยังไม่ผ่านทางด้านจนลักแม่เคลียร์ไว้ได้ยังไงแม่สวนกับทันทีไปแล้วเว้ยไปแล้ววะเอาแม่ยังไงยังชุลมุนไปกันอยู่ทางด้านกับขวาขวาไปแล้วจ้าไหลมาลูกนี้ทันหรือไม่ทันแล้วก็หลุดออกด้านข้างไปเสียแล้ว
แล้วเป็นลูกทุ่มของเพื่อนนายบอลลูกนี้เป็นยังไงเพื่อนมาให้เพื่อนลูกนี้แล้วครับคืนกลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู แล้วผู้รักษาประตูโยกยาวๆมาเอาบอลแรกลงไม่ได้แล้วตัวนี้เป็นยังไงดวลกันแล้วมาที่แดนกลางแล้วล็อกมาแม่ อยู่ที่ผู้รักษาประตูแล้วครับแล้วไหลยาวๆออกมาที่กับซ้าย ยังไม่รีบไม่เล่นแล้วครับ แล้วยังเป็นบอลของเพื่อนในบอลแม่จับบอลแรกไม่ดีเท่าไรแต่ยังได้ลูกนี้เป็นยังไงไหลมาที่เซนเตอร์ แล้วออกมาที่กราบซ้ายแล้วครับลูกนี้แล้วหักมาที่ด้านกลางว่ายังไงลูกนี้ ยังไปไม่ได้แล้วครับแล้วตรงนี้ ไม่ได้ลองลูกนี้แล้วแม่ยังไม่ต้องกรอบแล้วครับ
เอาละครับจังหวะสวนกลับนี่แหละครับวัยรุ่นเกินร้อยยังไงแม่จะผ่านสุบลักไปได้หรือไม่แม่ต่อบอลขึ้นมาให้ทางด้านบัลลังก์บางพีบัลลังก์บางพีจะหนีห่างไปได้หรือไม่ให้ทางด้านจนลักวางบอลยาวลูกนี้มาทางด้านขวาขวายังไงขวายังไงมองหาเพื่อนตัวเติมเกมจีเข้ามาพับแล้วก็ใส่ขวายังอยู่ โอ้โห ยังจบไม่ได้ครับแม่ของทางด้านคุณหนูรดา
แล้วเป็นลูกเตะจากหน้าประตูเป็นยังไงมายังเป็นของไฟเดย์ไนท์แล้วก็บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข9ของไฟเดย์ไนท์ แล้วไหลเลียดมาตรงนี้มันก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของเพื่อนนายบอลแล้วตรงนี้แล้วบอลออกมาเพื่อนนายบอลเป็นยังไงตวัดขึ้นมาแล้วลองลูกนี้เลี้ยว เลย
เอาละครับขยับเกมขึ้นมานี่แหละครับแม่บิดเข้าขวาเข้าขวาไหลมาลูกนี้แล้วก็โอ้โห ถึงมือผู้รักษาประตูฮะ แม่ออกบอลไวมาให้ทางด้านเซนเตอร์แบ็กของเขายังไงผู้เล่นหมายเลข25ยังไม่รีบร้อนอะไรครับแม่ตอนนี้หนีห่างไปไกลเลยครับแม่ทางด้านคุณดูรดาจะกลับสู่เกมเดิมได้หรือไม่แม่ดึงบอลลอกแล้วก็ยัดมาลูกนี้หลุดออกด้านข้างไป
เอาแล้วก็แม่ของฝั่งของไฟเดย์ไนท์ต้องรีบต้องเร่งนะแล้วก็แม่ตามหลังอยู่3ลูกแล้วต้องหาลูกตีไก่แตกให้ได้ก่อนแล้วตรงนี้โยกมาแม่ก็ไม่ดีตอนไหลแล้วก็บอลหลุดออกหลังไป
เอาแล้วครับขยับเกมขึ้นมาครับคุณนี่แหละครับคนงานเจ้ามังกรบีไว้นี่แหละครับ ออกหาเพื่อนแล้วก็เล่นสั้นๆต่อบอลขึ้นมาไม่รีบร้อนอะไรมาทางด้านเซนเตอร์แบ็กแม่ยัดมาลูกนี้ก็หวาดเสียวและอันตรายเอ้ายังไงบาลแล้วก็บังพีบาลแล้วก็บังพีไหลมาลูกนี้เข้าขวาใส่ขวาแล้วก็ ยังอยู่เอ้าโอ้โห
แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของเพื่อนในบอลมันยังไงไหลออกมาทางกับขวาแล้วตอนนี้ยัดเข้ามาที่ผู้เล่นหมายเลข77แล้วออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข8คืนมาที่ผู้เล่นหมายเลข77แล้วออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข8ครั้งแล้วลองลูกนี้มา
เอาละครับยังไงทางด้านริมเส้นแม่หนีออกมาเปลี่ยนแกไปนะครับซ้ายของทางด้านวัยรุ่นใจเกินร้อยยังไงยังไม่รีบร้อนอะไรไหลมาให้กับทางด้าน25แม่ยังไงยังต่อบอลขึ้นมายังไงแล้วก็มองหาเพื่อน แล้วก็เปลี่ยนแกมาทางแดนกลางยังต่อบอลขึ้นมาแม่ยังไม่รีบร้อนแล้วก็เริ่มจี้เข้ามาไหลมาทางกาบซ้ายแม่ไม่เข้าใจกันครับแม่สวนกลับทันทีของทางด้านนี้แหละครับคุณหนูรดาไหลเปลี่ยนแกมาให้ทางด้านเจ้าลักลักยังไงลักจะไปในทางทิศไหนมองหาเพื่อนแล้วก็ไหลมาทางด้านริมเส้นมีจังหวะได้จบไหมเอาแล้วเว้ยเอาวะเข้าขวาไหลมาลูกนี้แล้วก็ให้ทางด้านบังแล้วก็บังพีย้อนหลังมาให้ทางด้านเจ้าลักลักยังไงจบได้ไหมใส่ซ้าย โอ้โห
แล้วตอนนี้แม่บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของเพื่อนในบอลลูกนี้มาพลิกมาได้แล้วตอนนี้เป็นยังไง ยังได้อยู่แล้วครับเพื่อนในบอล แล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางฝั่งขวา แล้วมาที่ผู้เล่นหมายเลข38ของเพื่อนในบอลแล้วครับจีก็มาแล้วตรงนี้มาผ่านได้หรือเปล่าแม่ก็ยังไม่ผ่านแต่ยังมีเพื่อนซ้อนแล้วตรงนี้ออกมาทางฝั่ง แดนกลางไหลออกมาที่กาบขวาอีกครั้ง มองหาเพื่อนแล้วโยกเปลี่ยนแกนออกมาแม่แต่บอลแรกลูกไม่สวยแล้วครับแล้วก็จีก็มาลูกนี้แม่ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์แล้วตอนนี้ว่ายังไงผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์ไหลมาแล้วโยกมาลูกนี้แม่ก็ยังไม่ผ่านยังได้อยู่แล้วตอนนี้ไหลออกมาทางฝั่งกาบซ้าย แล้วจีก็มาแล้วออกมาที่กาบซ้ายครั้งแล้วตรงนี้ลองลูกนี้แม่
เอาละครับยังไงจะไปในทางทิศไหนแม่ดึงหลอกยังไงมองหาเพื่อนแล้วก็ไหลเปลี่ยนเกมไปกับขวาขวาให้ทางด้านเซนเตอร์แบ็กของเขายังไงยังไม่รีบร้อนดึงเกมช้าไหลมาให้เพื่อนทางซ้ายซ้ายเปลี่ยนเกมไปกับขวาขวาเข้าขวาแล้วก็แม่ดึงเข้าซ้ายแม่หลอกได้สวยลูกนี้ยัดขวาแล้วก็ โอ้โหยังจบไม่ได้ครับแม่
แล้วจะมีบอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของเพื่อน นายบอล ว่ายังไงลูกนี้ออกมาที่บริเวณหมายเลข35แล้วทีนี้มาที่หมายเลข38แม่แล้วออกมาตรงนี้ว่ายังไงแม่ยังไม่รีบไม่ลิงยังเซตกันอยู่แล้วครับแล้วตัวนี้ ออกมาอีกครั้งมองหาเพื่อนแล้วตรงนี้ยัดเข้ามาที่หมายเลข77ทีมก็ไปตั้งกันใหม่แล้วครับ
เอาละครับไปนะครับซ้ายของทางด้านนี้แหละครับเจ้ามังกรครับแม่ยังไม่รีบร้อนอะไรนะฮะตอนนี้ตีนี้ห่างออกไปไกลเลยครับแม่ต้องเริ่มเคาะเกมขึ้นมาอย่างต่อเกมเล่นสั้นขึ้นมามองหาเพื่อนวางยาวยาวแล้วก็ยังไม่ผ่านศีรษะของทางด้านนี้แหละครับคุณดูระดาแม่จะตีทีมขึ้นมาได้หรือไม่จีเข้ามาผ่านหนึ่งไหลมาก็ยังไม่ผ่านนี่แหละครับของทางด้านเจ้ามังกร ยังอยู่ทางด้านเจ้ามังกรแม่ฝากบอลมาที่เพื่อนแดนหลังยังไงจี้ก็มาจี้ก็มาทางกาบขวาให้ทางด้านผู้เล่นหมายเลข77แล้วก็ต้องเคลียร์ออกไปก่อน
แล้วมาชมลูกคอนเนอร์คิกของไฟเดย์ไนท์แล้วครับ แล้วตอนนี้ออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข77ว่ายังไงลูกนี้บอลไม่เสียดายกับผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์แล้วได้ลองลูกนี้แม่ยังติดบล็อกผู้เล่นของ เพื่อนนายบอลแล้วครับแม่ยังเป็นบอลของไฟเดย์ไนท์ครับ หมายเลข9ลูกนี้ยังไงยัดเข้ามาก็ยังติดแล้วครับ แล้วตรงนี้เป็นยังไงไฟเดย์ไนท์แม่ต้องกลับมาตั้งกันใหม่แม่ บอลไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับบอลหลุดออกข้างไป
เอาละครับขึ้นเกมมาครับแล้วก็ หมดเวลา เอาละครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่5นะครับ เป็นแมตช์ที่2ครับ สนามที่1ครับอบตไทยสามัคคีครับพบกับบังเอ็มครับ สนามที่2ครับ คู่ที่5ครับ SMT ฟุตบอลคลับครับพบกับโชค คุณยานนท์นะครับ FC ฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเก็บภาพได้เลยนะครับ
แล้วโยกยาวมาไปทำบอลแรกเลยแล้วตัวนี้เป็นยังไงแม่เสียบอลให้กับผู้เล่นของเพื่อนในบอลแล้วตัวนี้เป็นยังไงไหลออกมาให้เพื่อนแล้วตัวนี้ขยับเยื้อนขึ้นมาจี้เข้ามาจี้เข้ามาแล้วลงมาได้แล้วตัวนี้ แล้วลูกนี้แม่ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของไฟเดย์ไน แล้วตัวนี้เป็นยังไงไฟเดย์ไนต้องเตะขึ้นมาก่อนแล้วตัวนี้บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข9ของไฟเดย์ไนสับหลอกมาหนึ่งทีแล้วตัวนี้ไหลออกมา มองหาเพื่อนแล้วตัวนี้โอ้ยังติดแล้วครับแม่ ยังได้อยู่แล้วก็ไฟเดย์ไนลงมาได้แล้วตรงนี้แม่ก็ยังมีเพื่อนซ้อน แล้วไฟเดย์ไนไปยังไง ก็ยังขึ้นเกมไม่ได้แล้วครับเราออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข9ของไฟเดย์ไนแล้วครับยังเซตกันอยู่แล้วได้ลองลูกนี้ แม่ยังไม่ตรงกรอบแล้วครับ
เอาละครับเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นขอบประตูครับนี่แหละครับของทางด้านเจ้าบอมมานี่แหละครับออกบอลไวมาเล่นสั้นมายังไม่รีบร้อนไรนะครับยังจบได้หรือไม่เล่นสั้นๆกับทางด้านผู้รักษาประตูนี่แหละครับคืนเกมมาให้ทางด้านเจ้าบอมอีกครั้งหนึ่งยังไงเจ้าบอมจะต้านไว้ได้หรือไม่ให้ทางด้านผู้รักษาประตูเคาะเล่นสั้นมาให้ผู้เล่นหมายเลข10แม่เล่นสั้นกันยังไงทางด้านริมเส้นแล้วก็หลุดออกด้านข้างไป
แล้วตอนนี้เป็นฝั่งของไฟเดย์ไนท์ได้ทุ่มมาลูกนี้แม่ เดี๋ยวบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับบอลหลุดออกหลังไป แล้วผู้รักษาประตูเล่นเร็วออกมาแล้วก็ยังติดผู้เล่นของไฟเดย์ไนท์แล้วออกมาที่หมายเลข9ของไฟเดย์ไนท์จีเข้ามาแล้วตรงนี้หลบมาได้แล้วตรงนี้มันยังไงจีเข้ามาแล้วยัดเข้ามาแม่ก็ยังติดแล้วโมงลูกนี้แม่เข้าสองผู้รักษาประตู แล้วก็หมดเวลา